สวัสดีครับ มาพบกับหมากกองโจรนะครับ จริงๆอาจารย์คะแนน สองพัน กว่านะครับ พอมาดูย้อนหลัง มันก็เหลือ พันเก้าร้อย กว่าๆนะครับ อาจารย์เห็นชื่อโจรกระจอกเนี่ยอาจารย์ไม่ปล่อยไว้นะครับ <laughs> มันถูกต้องนะครับ ถ้าเห็นโจรกระจอกก็ปล่อยให้เล่นโจรนี้ไม่ได้นะครับ อันตรายนะครับ ไปครับ ไปกดดันก่อนครับ เข้าเสียบเลยครับ กินครับ เออแล้วก็ตั้งฐานด้วยนะครับ แล้วก็ต่อลงไปนะครับ นี่ เอา กินครับ อ่า ตรงนี้นะครับ หนีดีๆนะครับ เออ อ่า ตรงนี้นะครับ ถ้าถ้าเราหนีไปหมายเลขสิบเอ็ดเสียฟรีหนึ่งลูกนะครับ ก็หนีให้ดีนะครับ ไป กินครับ อาจารย์ก็กินด้วย เราหลบนะครับ อย่าให้เขากินนะฮะ อ่า ตรงนี้อาจารย์ลำบากแล้ว ตอนนี้อาจารย์จะเสียฟรีหนึ่งลูก อาจารย์ต้องทำแบบนี้นะครับ เอาตัวรอด มันก็ยังอยู่ในขั้นวิกฤตอยู่นะครับ ลูกนี้ เพราะว่าผมจะขึ้นสองตัวนะครับ หนีครับ อย่าให้เขาต่อได้ครับ ทีนี้จะเป็นกลแม่ลูกอ่อนนะครับ ใครไม่เคยดูนะครับ ก็ดูไว้นะครับ กลแม่ลูกอ่อนนี่ต่อยากนะครับ ถ้าเดินไม่ดีจะเสมอนะครับ อ่า อันนี้คือจบแล้วครับ อ่า ก็ต้องระวังนะครับ กลแม่ลูกอ่อนไล่ไม่ดีนี่แพ้เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่แพ้นะ เสมอเหมือนกันนะ จากที่เราจะชนะนะครับ โอเค ทีนี้มาดูกระดานที่สองกันนะครับ มาแล้วครับ กระดานที่สองไปกันเลย กองโจรเหมือนเดิมครับ <laughs> ขู่ไว้ เออ ถ้าไม่เล่นจะเล่นนะ กองโจรนะ เออ เออ เขาไม่ปล่อยไว้นะครับ เห็นชื่อโจรกระจอกนี่ ปล่อยให้เล่นโจรไม่ได้นะครับ ไปครับ ขึ้นไปช่วยครับ ไปครับ เดี๋ยวเหตุผลที่เราเอาตัวนี้ขึ้นไปช่วยนะครับ อ่า เดี๋ยวนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ต้องรีบเอาหมายเลขสองขึ้นไปช่วยก่อนประคับประคองนะครับ ไม่งั้นเราจะเสียฟรีจะโดนต่อสองนะครับ อ่า เพราะว่าเราจะเอาหมายเลขเก้าออกไปนะครับ เราต้องกันหมายเลขสิบแปดอย่าให้เข้าไปไหนได้นะครับ ไป เนี่ย กันไม่ให้หมายเลขสิบแปดนี้ได้นะครับ เพราะว่าจะเปิดตัวนั้นออกนะครับ ตรงนี้เข้าฮอตได้นะครับ แต่เราไม่เข้า เราก็งงนะ ไปดูย้อนหลัง เอ้า เข้าได้นี่หว่าตอนนี้ แต่ไม่เป็นไรครับ <laughs> มันยังอยู่ในการ control นะครับ มันก็ยังสวยอยู่นะครับตรงนี้ เออ กินเข้าไปครับ มาถึงตรงนี้อาจารย์คงต้อง โอ้ บอกว่าสู้ไม่ไหวนะครับ ก็ปล่อยให้แพ้ไปนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามนะครับ